เดี๋ยวนะบอย ไม่โง่ไม่ใช่เขมรนะคะทุกคน โอ้โห เห็นแล้วหัวจะปวดเนาะ บอกว่าตอนที่อ่าเขมรมนเขมรแดงอพยพประเทศไทยจะได้หน้าได้ตาได้เงิน แล้วก็ให้คนทั่วโลกได้รู้จักประเทศไทย เพราะว่าช่วยเหลือเขมรแดง อื้อหือคิดได้เนาะอืมคิดได้เนาะคิดได้เท่านี้จริง ๆ นะคะ พี่พี เอฟ ซี ค่ะ บอกว่าไทยได้ผลประโยชน์จากเขมรว่าซ่านจะทวงบุญคุณทำไม เออ เพราะว่าไทยอ่ะได้ผลประโยชน์ได้เงินได้อะไรแล้วก็ได้ผลประโยชน์ และก็ที่สำคัญประเทศไทยเจริญทุกวันนี้ เพราะเขมรว่าซั่นโอ้โห หัวจะปวดเนาะเพราะเขมรอะไรจ้าเพราะคนไทยทั้งนั้นแหละจ้าเพราะคนไทยที่ทำให้ประเทศไทยเจริญมาถึงทุกวันนี้ แล้วช่วยเหลือไม่ใช่ว่าไม่ได้เงินเนาะเขาเสียเงินด้วยซ้ำบางคนมีข้าว แทบจะไม่มีกิน แต่ว่าเอาข้าวส่วนนั้นมาช่วยเหลือประชาชนเขมรที่อพยพเข้ามาเพราะว่าหนีอื้อหือขนาดออนเป็นคนต่างประเทศออนยังรู้เลย อันนี้ไอ้บอยไปอยู่ตรงไหนมาทำไมไม่รู้เนาะคะพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ